สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูโยอีกแล้วนะคะ คุณครูโยมีหนึ่งบทเพลงมาฝากเด็กเพลงนี้เด็กๆต้องรู้จักแล้วแน่ๆเลย แล้วก็ต้องเต้นได้แล้วอ่ะเด็กๆคะพร้อมที่จะเต้นกับครูโยหรือยัง พร้อมแล้วลุกขึ้นมาเต้นเลยค่ะ
ท่าแรกล้างมือด้วยน้ำและสบู่หรือแอลกอฮอล์เจลแล้วเอามือถูกันอ่ะไปเลยจ้าถูถูถูเราต้องถูถูถูซ้ายถูถูถูขวาถูถูถู ท่าที่สองใช้ฝ่ามือถูหลังมือแล้วใช้นิ้วถูซอกนิ้วสลับกันสองข้างอ้าวปฏิบัติถูถูถูเราต้องถูถูถูซ้ายถูถูถูขวาถูถูถู ท่าที่สามใช้ฝ่ามือถูฝ่ามือแล้วใช้นิ้วถูซอกนิ้วเห็นไหมไม่ยาก ถูถูถูเราต้องถูถูถูซ้ายถูถูถูขวาถูถูถู ท่าที่สี่ใช้หลังนิ้วมือถูฝ่ามือทั้งสองข้างสลับซ้ายขวาอ่ะไป ถูถูถูเราต้องถูถูถูซ้ายถูถูถูขวาถูถูถู ท่าที่ห้าใช้ฝ่ามือถูหัวแม่มือโดยรอบทั้งสองข้างนะจ๊ะนะจ๊ะ ถูถูถูเราต้องถูถูถูซ้ายถูถูถูขวาถูถูถู ท่าที่หกใช้ปลายนิ้วถูฝ่ามือทั้งสองข้างแสบแสบคันคันแต่ก็มันดีนะถูถูถูเราต้องถูถูถูซ้ายถูถูถูขวาถูถูถู ท่าที่เจ็ดเป็นท่าสุดท้ายกำมือถูรอบข้อมือทั้งสองข้างเหมือนบิดคันเร่งเต็มเหนียวไปเลยจ้าบิดบิดบิดสลับกันบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด เมื่อรู้
เป็นไงคะเด็กๆทำกันได้ใช่ไหมล่ะ สนุกไหมคะ แล้วที่สำคัญนะคะเด็กๆคะเวลาเราออกไปข้างนอก หรือว่าก่อนที่จะรับประทานอาหารหรือว่าขนม เด็กๆต้องทำยังไงคะ ล้างมือให้สะอาดให้ถูกขั้นตอนนะคะ มือเราจะได้สะอาดปราศจากเชื้อโรค ห่างไกลจากโรคอะไรคะ ช่วงนี้โรคอะไรนะ โรคโควิดวันนี้คุณครู อยากให้เด็กๆทุกคนรักษาสุขภาพนะคะครูโยขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ ก็มาพบกับครูแอลครูแอลจะมาสอนเด็กๆ สุขนิสัยที่ดีโดยการล้างมือแล้วก็การตัดเล็บนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปล้างมือให้เด็กๆนะคะสำรวจที่เล็บของตัวเองก่อน ว่าเล็บของเด็กๆเป็นยังไงบ้างนะ เล็บดำหรือเปล่า ถ้าเด็กๆเล็บยาวต้องทำยังไงคะเด็กๆ ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ตัดเล็บให้ด้วยนะคะ เพราะว่าเด็กๆเนี่ย มือของเราเนี่ยสำคัญมากนะคะ ถ้าเด็กๆมือสกปรกหรือว่าไปหยิบจับสิ่งของไปเล่นใช่ไหมคะ ชอบเล่นของเล่น แล้วเด็กๆไม่ชอบล้างมือ จะทำให้เด็กๆเป็นยังไงคะ อะไรก็จะตามมาคะเด็กๆ เชื้อโรคนั่นเองใช่ไหมคะ ถ้าเชื้อโรคมันก็จะทำให้เด็กๆเป็นยังไงคะ เวลาเด็กๆกินอาหารกินขนม มันก็จะทำให้เด็กๆนำเชื้อโรคเข้าไปในร่างกายของเรา ก็จะทำให้ร่างกายของเราปวดท้องได้นะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะเราจะมาล้างมือให้ถูกขั้น 7 ขั้นตอนและก็ถูกวิธีล้างมือยังไงให้สะอาดปราศจากเชื้อโรค เดี๋ยวเราไปล้างมือพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาล้างมือ 7 ขั้นตอนกันนะคะ เด็กๆดูนะคะ วันนี้เราจะมาล้างมือกับพี่สัตว์น่ารักกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูแต่ละท่าของพี่สัตว์กันนะคะ ว่ามีท่าอะไรบ้าง เด็กๆดูนะคะ ท่าที่1ปลาว่ายในน้ำ ให้เด็กๆทำท่าปลาว่ายในน้ำแบบนี้นะคะ ท่าที่2เต่าถอดกระดอง ให้ทำท่าพี่เต่าถอดกระดองแบบนี้นะคะ ท่าที่3หนวดปลาหมึกให้เด็กๆเอามือสอดเป็นพี่หนวดปลาหมึกแบบนี้นะคะ ค่ะ ท่าที่4หอยมุดดินทำพี่หอยมุดดินแบบนี้นะคะ เปลี่ยนข้างนี่เห็นไหมคะ พี่หอยมุดดิน ท่าที่5นกโบยบินนี่เห็นไหมคะมันนกไหมคะเด็กๆเปลี่ยนข้างก็ ทีละข้างแบบนี้นะคะ ท่าที่6งูฉกใบไม้นี่เห็นไหมคะ เด็กๆก็ทำท่างูแล้วก็ฉกไปที่ใบไม้แบบนี้นะคะ ท่าที่7หมาป่าออกจากโพรงนี่เห็นไหมคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อย่าลืมไปล้างมือตามที่สัตว์แต่ละชนิดกันดูนะคะ เดี๋ยวเราจะไปล้างมือพร้อมๆกันเลยค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปล้างมือกันค่ะเด็กๆ ค่ะ มาล้างมือไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ใส่สบู่ ท่าที่1ท่าอะไรนะคะเด็กๆ ปลาว่ายในน้ำใช่ไหมคะ ทำปลาว่ายในน้ำ ท่าที่2เต่ากระดอง เต่าถอดกระดองนะคะ ท่าที่3ปลาหมึก หนวดปลาหมึกนะคะ หนวดปลาหมึก 4หอยมุดดิน 4หอยมุดดิน 5นกโบยบิน 6งูฉกใบไม้ 7หมาป่าออกจากโพรง เมื่อล้าง7ขั้นตอนแล้ว เราก็ล้าง สบู่ออกให้สะอาดนะคะ ค่ะเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะเมื่อสักครู่ที่เราล้างมือไปมือเด็กๆสะอาดหรือยังคะนี่เห็นไหมคะเวลาล้างมือ7ขั้นตอนก็จะทำให้มือเราสะอาดปราศจากเชื้อโรคนะคะแล้วยังป้องกันโรคอะไรได้อีกนะ โรคอะไรที่กำลังระบาดคะเด็กๆโรคโควิดใช่ไหมคะเด็กๆอยู่ที่บ้านอย่าลืมล้างมือบ่อยๆนะคะด้วยใส่อะไรคะเด็กๆอย่าลืมใส่สบู่ด้วยนะคะเพื่อป้องกันเชื้อโรคใช่ไหมคะเด็กๆวันนี้นะคะครูแอ๋วก็ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะเด็กๆ